สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วนะคะกับปัดไปก่อน Halloween
ปัดไปก่อน Halloween
วันนี้เป็นไงออโต้วันนี้เรากลับมาแบบกับลุคอะไร
แล้วกลับมากับลุคบ่อยกับเจ้านายคนจ้างค่ะวันนี้ก็แต่งตัวเป็นเด็กเสิร์ฟ
ไม่อันนี้แบบ อันนี้คือแบบชุดอะไรก่อน
เออชุดอะไรก่อน
คือไม่ คืออยากจะให้รู้ว่ามันเป็นชุดแบบชุดที่สวยงาม แต่ว่าวันนี้
เอออ่ะเออ
ผมอะคือแบบชุดอะเหมือนเหมือนฉันฉันเหมือนโดนงูรัดเว้ยแก
ก็ก็โดนกูร้อนดังกรอกแกรก
ฉันเหมือนโดนงูรัด ฉันแบบฉันแบบไม่ได้แล้วอะจะให้ดูก่อนนะว่าชุดอะมันเป็นแบบราชินีแบบ
อ่ะ เออ
สวยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่า
พี่อิงลีอะกินเยอะดังกอกแก๊กแล้ว
ยังไงเออ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราสองคนนะคะ จะมาแต่งในลุคของอะไร
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนแบบว่าเป็นแบบแวมไพร์เป็นแบบแวมไพร์สาวกับแวมไพร์หนุ่มเอ
หนุ่มหนึ่ง
อยังไงแม่ยังไง
แวมไพร์สาวที่แบบแต่งหญิงอะเคยเห็นว่าแวมไพร์กระเทย
เออ เออแต่อันนี้คือแบบว่า อยากจะแต่งเป็นแบบแวมไพร์นะ แต่ว่ามาเป็นบ่อยยังไง
เด็กเสิร์ฟค่ะนี่ก็คือนายจ้างเป็นนายหน้าของเรา
เชิญนะคะเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้
เออรับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มา restaurant อ้ำน้อย
น้องน้ำแข็ง น้องคะน้ำแข็งโต๊ะหนึ่งค่ะ
เอาหมดค่ะซื้อที่อื่นค่ะ
อ่ะอีดอก
นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปแต่งฮาโลวีนกันนะคะ ทุกคนเริ่มเลยโอเค
เริ่มเลย
เดี๋ยวเรานะคะจะขอไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าตอนนี้คือไม่ได้จริงๆ คือแบบ
งูรัด
เออ
อาจจะไม่ออก
แต่ลุควันนี้คือต้องบอกว่าขนลุกเนาะ
ที่สุด
แบบจะออกมาเป็นยังไงอะรู้ยังรู้ยัง
ใช่ รู้ยังรู้ยังใครทำชี
ไม่รู้
เออ
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวอ้ำกับออโต้ขอไปเปลี่ยนชุดแบบแบบเป็นชุดแบบธรรมดาก่อนเพราะตอนนี้คือบ่ได้
งูรัดอาจจะไม่ออก
เออไปไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ
ไป
เฮ้ย ยังไง
ยังไงเล่า
เห็น สามัญชนเหรอ
เออสามัญชนธรรมดา
สามัญชนธรรมดาแม่
เริ่มเหรอ
ฉันมีเรื่องจะถามเธอออโต้
ว่า
เรื่องเกี่ยวกับ
อุ้ยฉันน่ะทุกคนตอนนี้เราเห็นผีเว้ยเรากลัวมากขนลุก
ใครก็ไม่รู้อยู่ในนั้นอยู่ในกล้อง
อยู่กับเราอะ ความไม่เจอกันนานก็อย่างนั้นแหละเนาะ
ตลกอกอ่ะตลกอกอ่ะอันจริงลุคที่แล้วคืออ้ำแต่งไปแล้วนะคะทุกคนลุคที่แล้วคือแบบว่าน้อยนิดนึงเราก็แบบเข้าใจแหละว่าลุคของเราที่เราแต่งออกมามันคงไม่สวย
เออ
เราก็มีแบบความน้อยนิดนึงแต่แบบว่า
รับบทนางน้อยหนึ่งพี่หญิงดี
เพราะว่าลุคที่แล้วอ่ะมันยอดวิวน้อยอ่ะแล้วคือจะบอกว่าถ้าแบบยอดวิวมันเยอะอ่ะเราก็โอเคแต่ว่ายอดวิวน้อยมากแต่ก็ขอบคุณที่ยังมีคนดูนะคะ
เสร็จแล้ว finish look แล้วค่ะ ฮาโลวีน
ฮาโลวีนเดี๋ยว
ฮาโลวีนแล้ว
ได้ได้เลยได้เลย
เสร็จแล้ว <laughs>
จะติดเล็บด้วยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ
เล็บสวยมากอยากจะบอกออโต้เห็นแล้วออโต้อิจฉามากอยากติดเล็บเลย
แกอย่ามาว่าวันนี้นะคะทุกคนอ้ำได้คุณพี่ใจดีนะคะจาก Celebrity Nail นะคะทุกคนเล็บจาก Celebrity Nail นะคะทุกคนคือจะบอกว่าเล็บของทางร้านเนี่ยเป็นเล็บที่คุณภาพแล้วก็แบบปังมากๆจริงๆนี่
โอ้ ย สวยมาก
เข้ากับ feel วันนี้ติดเล็บอันนี้เลยนะคะทุกคนเพราะแบบเข้ากับ
ลุควันนี้ใช่
feel เออ
feeling มันจะได้เนาะแม่เนาะฮาโลวีน
ใช่เออยังไงล่ะที่สำคัญคือทางร้านเนี่ยในกล่องกล่องหนึ่งนะคะทุกคนในกล่องหนึ่งเนี่ยจะมีเล็บที่เราซื้อมาแล้วก็จะมีตะไบแล้วก็เป็นกาวแถมมาให้ด้วย
อุ้ยเลิศมากเพียบพร้อมพร้อมติดจริง
พร้อมพร้อมติดเลย เออเดี๋ยวทีนี้อ้ำขอติดก่อนนะคะทุกคนเราจะได้แบบว่าถือแบบว่าถือสินค้าอะไรก็จะปังเออแม่
แบบเงีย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 บ feeling มันจะได้เนาะแม่เนาะ
อย่างงั้นแหละ กลับมาแล้วค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะไปติดเล็บมาแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็คือติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคือจะบอกว่าทางแบรนด์
อืม
Celebrity Nail นะคะทุกคนเป็นเล็บที่แบบสั่งออนไลน์ได้เลยง่ายๆนะคะทุกคนรออยู่บ้านก็ก็สั่งได้นะคะทุกคนทักไปได้เขาตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนเล็บของเขาคืออ้ำสั่งรอบสองแล้วนะคะทุกคนอ้ำเคยมีคลิปที่รีวิวเล็บร้านนี้แล้วนะคะทุกคนอยู่ที่ YouTube ของอ้ำนะคะเดี๋ยวอ้ำจะติดตัว ไอ ไว้นะคะทุกคนสามารถไปดูกันได้เนาะแต่ว่าเล็บนี้นะคะทุกคนเราสามารถสั่งลายตามที่เราต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรต่างๆอยากได้ลายไหนสีอะไรสั่งได้เลยค่ะทุกคนคือเขาทำเป็นชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะทุกคนนี่อันนี้คือสวยมากจะบอกว่าเป็นลายแบบฮาโลวีนต้อนรับฮาโลวีนจริงๆค่ะทุกคนคือปังปุริเย่มากเราสามารถแบบออกแบบ
เอาแบบลายของเราที่เราอยากได้
ใช่ใช่แล้วก็สามารถแบบเลือกเลือก pattern ของเล็บได้ว่าจะเอาเป็นเล็บยาวเล็บสั้นอะไรอย่างนี้
อืมเป็นแบบไหน
อ้ำใช้เป็นรองพื้นของเทียร่าตัวนี้นะคะทุกคนออโต้หน้าแกยิ้มมาก อันนี้คือจัดหนักจัดเต็มไปเลยแต่งอยู่บ้านนะคะทุกคนเจอกันที่รูปเหมือนเดิมค่ะคลิปที่แล้วน้อยนิดนึงอ่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไร น้อยก็ไม่เป็นไร เราสูบขึ้นสูบตัวเองมาใหม่
ใช่
ชัตดาวน์ตัวเองใหม่
active ตัวเอง
แล้วก็เริ่มใหม่ทุกคนคลิปนี้อ้ำขอกำลังใจหน่อยนะคะทุกคนทุกทุกคลิปที่อ้ำแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยคือเราแบบว่าลงทุนกันทุกคลิปเลยอยากจะให้แบบขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยเนาะใช่
ใช่
เอ้ยไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่ใครได้เป็นคนทำต้องให้ไปหักคอ
่ ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันว่าน่ากลัวหักคอมันน่ากลัวเกินไป
่ หล่อนมีพิรุธนะ
ไม่มีพิรุธไม่นะก็นี่ไงเป็นเขาเรียกว่าพวกอะไรนะบุญตืบ
ใช่เพราะวันนี้เราต้องเอาให้เต็ม
เอาให้เต็ม
เอาให้ปัง
เอาให้ปัง
ไม่เหนื่อยไม่หยุด
ไม่เหนื่อยไม่หยุด
เริ่ม
เริ่มเลย
ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะลงเป็น contour นะคะ
ป่วยอันเนี้ย
ไม่ป่วย
ไม่มันอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะเออช่างเถอะจำไม่ได้แล้วอะสมมติเดินมาใช่ปะป้าข้างบ้านไปไหนอะ อืม เนี่ยน่าตอบแทนแหละตอบไหมน่าตอบเออก็น่าตอบกันแหละเออตอบแทนไง
อืม อ่ะเหรอ อ่ะเหรอ
เอียไม่เล่นนะไม่สนุกเลยแป๊กเลยอ่ะอื
โอเค
ม
เขาเรียกว่าให้หน้าตอบแทนไงความชอบเสือก เริ่มเลย
อืม
โอเคแล้วสรุปหน้ากูเหมือนอะไรนะ
อ๋อ
ยังหาคำตอบไม่ได้
นาวไปต่อปะข้างบ้าน
เออเหมือนแบบ เหมือนโดนไฟไหม้อ่ะ ข้างข้าง <laughs> มันไหม้อ่ะ
แดดมันแรงสาว
แดดมันแรง
ไฮไลท์ไว้เก็บหน้าแรง
เอออิจฉาคนที่เรียนรอดออิจฉาออโต้มาก
อะดอดอดออะไรนะดอดอ รอดอ
เออ
รักษาดินแดง เริ่มเลย
อิจฉาออโต้ที่ได้เรียนอดอรอดอเพราะว่า
ออดอ
อิจฉา
<laughs> โอเคเริ่มเลย
อิจฉาเหรออิจฉาคนที่เรียนรอดอปีนี้หรือว่าปีก่อนๆเลยเพราะว่าทำไมรู้ไหม
เออเออ ไม่ต้องไปภาสนามแม่
จริงแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าคงเข้าค่ายแล้วก็แรงไปกว่านั้นก็คือแบตเหลือหนึ่งขีด
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แบตเหลือหนึ่งขีด
เริ่มเลย
ตอนนี้นะคะเราไปชาร์จแบตกล้องมานะคะตอนนี้อ้ำได้โครงหน้าแล้วก็คิ้วแล้วนะคะทุกคนแต่ออโต้ก็คือใกล้แล้วอะออโต้บอกใกล้แล้ว
ใช่ใกล้แล้ว เล็บแม่เล็บหยดทอง
อุ้ย ดำเลยอะ
นี่ไม่เป็นไร ค่อยเอา
เรียกว่าอะไรฉันระวังอยู่แกเลิก
เมื่อกี้อีดอกแทงตา ไม่โดนนะ พี่หญิงลีใจเย็นน้องไม่กินหวาน
กูไม่ทำให้มึงกิน
สภาพ
อ่าก็ยังไม่ออกนะคะ
ไม่เป็นไรเป็นเคล้า
ก็ยังดีกว่าตอนแรกอะ
เสน่ห์ ไม่เคยดีเลย
ผิดพลาดเรียกเสน่ห์แต่ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดเรียกว่าปังมาก
เออ
อ้ำจะใช้ palette สีม่วงอันนี้นะคะทุกคนสีม่วงเลยเพราะว่าเราชุดตรงนี้เราเป็นสีม่วงเราจะทำตาสีม่วงนะ
ทุกคนว่าแต่งหน้าเหนื่อยไหมเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมาก
เราก็ต้องเข้าใจเพื่อนเนาะเพื่อนมันเป็นแบบผู้ชายไงปกติมันเล่นบอลไงเราจับมันมา
เนี่ยไอทิศมันชวนมาแต่งหน้ามันแอบแม่มันแต่งหน้าไอชาติชาย
ตาสีม่วงแต่เยี่ยวไม่ม่วงนะจ๊ะ
เยี่ยวไม่ม่วงค่ะ
เราสองคนก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ้ำเหลือแค่ทาลิปสติกนะคะทุกคนก็คือวันนี้เอาง่ายๆเจอกันที่รูปเลย
ใช่เจอกันที่รูปอย่างเดียว
อธิบายไม่เข้าใจหรือว่าอธิบายแบบช้าอะไรเงี้ยอ้ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนแต่วันนี้ชอบสีตามากเลยอะแบบ
จริงจึงแต่ง
เออ finish look
ตัวใช่ finish look
แบบปังๆกันดีกว่า finish look กันค่ะทุกคนไป
ช็อตแล้ว
ชาดา นี่นะคะทุกคนคือ
ลุคก็จะประมาณนี้
มึงคือผมกูอะอะไรวะเนี่ย
บ่ได้เลย
เอาค่ะทุกคนคลิปเรานะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับลุคฮาโลวีนในลุค
ฮาโลวีน ผู้รากมากดี
ฮาโลวีน ฮาโลวีนในปีนี้นะคะลุคที่สองสำหรับช่องของอ้ำน้อยนะคะ ทุกคนก็ออกมาเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือไม่เห็นเช่นเดิมคอนแทคเลนส์นี้ก็จะใช้ให้คุ้มไปเลยค่ะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งขอบคุณที่ทำให้ลุคนี้ของเราสวยและสวยอะไรที่ติเลยนะคะ
ใช
ก็คือ่เล็บนี่นะคะทุกคน Celebrity Nail นะคะ ทุกคนถ้าคลิปนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะลุคนี้นะคะอ้ำให้ตัวเอง
เออ
เอ่อเก้าเต็มสิบละกัน
เท่าไหร่
ฉันให้เก้าเต็มสิบหล่อนล่ะ
อืม
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ฉันให้ number one ไปเลยเต็มสิบไม่มีหัก
แม่หญิงลี
เออแม่หญิงลีพี่หญิงลี
โอเคค่ะทุกคนแล้วคนดูให้พวกเราสองคนนะคะ คนละกี่คะแนนก็คอมเมนต์มานะคะ ทุกคนแล้วแวมไพร์สาวคนนี้กับ
แวมไพร์หนุ่มคนนี้
ขอลาไอชาติชาย
ไอชาติ
ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ลุคหน้านะคะ See you later bye bye
สุขสันต์วันฮาโลวีน ค่ะ
bye bye ค่ะ